สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่อง Vios Channel ครับ ก็ไปกันต่อนะ ไปกันต่อครับ ต่อ อี พี สี่ ครับ อี พี สี่
ไกลไหม
ฮะ
ห้าร้อยเมตร
วี สี่ อีกห้าร้อยเมตรครับผม วี สี่ พามาชม มาชมการ เดินขึ้น
ห้าร้อยเมตรเราจะได้กินข้าวเช้า
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเหมือนกันครับ
ข้าวเช้า
นี่ฮะ มีเท้าเท้า เถาวันนะ เถาวัน
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้า
เถาวันด้วยตรงนี้นะ
ใช้เยอะเลยยุคตอนนี้แหละ ยุคแม่
ก็เดินกันเดินทางต่อครับผมไป อีกห้าร้อยเมตรนะก็จะถึง สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมนะ อีกห้าร้อยเมตรถึงไหนนะยาหนิง
ถึงถ้ำจันเขียวถึงถ้ำเป้าหมายที่เราไป
ถึงเป้าหมายที่เราไปครับ
เออถ้ำจันเขียว
ถ้ำ ถ้ำพระอาจารย์เขียวเนาะ
เออถ้ำเป้าหมายที่เราไปถ้ำภูหลวง
ครับผม ถ้ำภูหลวง
ถ้ำภูหลวงบ่อน้ำทิพย์
ถ้ำภูหลวงบ่อน้ำทิพย์
เออมันจะมีหลายชื่อถ้ำภูหลวงบ่อน้ำทิพย์ถ้ำจันเขียวสมัยนั้นจะเป็นถ้ำจันเขียวแล้วต่อมาก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นถ้ำบ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์ครับผม
อืมตอนนั้นเป็นถ้ำภูหลวงท่านจันเขียว จันเขียวจะเป็นคนมาอยู่เป็นคนแรก
คนแรก
แล้วเขาก็เลยแล้วเราก็ไปดูอีกถ้ำว่ามันเขียว
ครับ
ถ้ำจะเขียวโดยธรรมชาติเลย
ถ้ำจะเขียวเลยครับธรรมชาติเลย
เหมือนทาสี
เหมือนทาสีเลยนะไปดูครับผมไปไปชมกันครับไป
ไปดู ตามไป
ตามไปครับ อี พี สี่นะครับ
วีออสว่าประมาณกี่ร้อยเมตรที่เราเดินมากี่ใช่ไหมห้ากิโลน่ะหรือว่ากว่า
เออ ผมว่าน่าจะสิบกิโลนะ
เกิน โอ้
ดูแล้ว ทางขึ้นเขามานะ
ขนาดนั้นเหรอ เราก็ไม่ได้วัดนะประมาณเนาะ
เราไม่ได้วัดครับ
อืมเราประมาณเอาเนาะ
เก้าละเมตรเมตรเมตรหนึ่งก็พันหนึ่งพันเมตรพันเมตรก็หนึ่งกิโล
อืม ลืมลืมลืมบอกลุงอย่าห่วงพี่ออสเด้อ ถ้าไปถ้าหายก็ให้ไปลืมอยู่ที่ป่านี่แหละผลไม้เยอะอยู่ใบไม้ก็เก็บกินเลยเด้อ
ครับ
ลืมบอกลุงเนาะ
<laughs> โอ้โหลุงก็ขอบคุณมากครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงวีออสนะ คอมเมนต์กันใหญ่เลยแล้วเมื่อวานเนี่ย
เออ
วีออสจะไปคนเดียวเด้อไปเป็นกลุ่ม
อะไรพี่ออสเป็นคนชอบไปคนเดียว
เหรอ
อืม ไปหาสิตาม อย่าออกแตกกลุ่ม
จริงๆแล้ว จริงแล้วผมก็ไปเป็นกลุ่มนะฮะ
ใช่
แต่มันบางที
มันก็ออกแยกนิดนึงเนาะ
เอฟ ซี เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราไปไหน
อ่า ใช่ ประมาณนั้นแหละ
ใครจะกล้าไปคนเดียว <laughs> โดยไม่รู้พื้นที่ไม่รู้มีเจ้าหน้าที่ไปด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนพื้นที่เนาะ
ไม่ใช่คนพื้นที่ นี่อะไร มีสกรูถอยหลังครับ
เต่าทองเหรอ
เดินสกรูถอยหลัง
เต่าทองเหรอ
ตามมาอยู่ อ้าว กำลังตามมาครับพี่เต่าทอง เต่าทองก็เดินตามมานู่นนะครับ เป็นผานะตรงนี้ข้างๆเป็นผานะ ผาวัน นะ ด้านฝั่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นทางเหวลงนะ เหวทางชันลงข้างล่างนะครับ มาตามไป เดินทางต่อไปครับ ย่าหนิงเดินไปกันแล้ว ถาวร จะเป็นแนวทางเดินนะโขดหิน พี่เต่าก็เดินตามมานะครับ พี่เต่าทอง หินโขดหินเยอะนะฮะ
เยอะ
ครับ
สิบกิโลเหรอ
ประเมินนะ
ไม่ขำเจ้า
ตั้งแต่ขึ้นมานะ ขึ้นเขามา
มันเหนื่อยมากใช่ไหมพี่ออส
ฮะ
มันเหนื่อยมากใช่ไหม
มันเหนื่อยมันเหนื่อยคือว่ามันเหนื่อยที่เราแบกของไง
เออ
แบกแบกของขึ้นมา
แล้วมันก็เท่ากับสิบมันก็เท่ากับสิบกิโลเลยใช่ไหม
แบก ใช่ ถ้าใครแบบ ถ้าเป็นทหารเขาแบกเป้คือแบกเป้หนักนะ ขึ้นมาเขาเนี่ย
พวกเจ้าน่ะอายุน้อยกว่าค่อยหมดพี่ออส
ยัง
ก็สี่สิบห้าเต่าทองก็สี่สิบแปดค่อยห้าสิบเอ็ด
เพราะว่าถ้าทหารเขาต้องให้แบกเป้หนัก
อ่า
เดินขึ้นเขา
เออ
เท่ามันก็ถ่วงน้ำหนักเราไปประมาณ การเดินทาง ระยะเวลาหนัก
อืม
ยืดระยะกิโลไปอีก
อืม
ทำให้ร่างกายเราล้า
อืม
เพราะต้องเดินตลอดนะทหารเขาไม่หยุดนะ
อืม
เขาเดินเอาพักที่นั่นเลย
เราจะเดินเลียบเขาเลียบผาเลียบเขาเห็นไหมเลียบไปเรื่อยๆอยู่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านเรากกตูมอยู่ฝั่งทางนู้น
ครับ อ๋อกกตูม
นี่เราอยู่ฝั่งทางนี้เราก็เดินเลียบเขามาอย่างนี้
เรียบเขา
บ้านกกอกบ้านกกตูมอยู่ฝั่งทางนู้น
ครับ
เออตรงนั้นจะเป็นหลังบนหลังภูหลวงตรงนี้จะเป็นด้านนี้ของภูหลวง
ครับ ครับ
เออแล้วฝั่งทางบ้านกกอกกกตูมก็จะเป็นด้านข้างของภูหลวงข้างนั้น
ครับ
เออมันเลยอยู่คนละข้างกับภูหลวง
อืม
ภูหลวงจะเป็นลูกใหญ่มาก
อืม
เออมันจะเป็นลักษณะนี้
ภูหลวงจะยาวใหญ่
เห็นไหมนี่เราเดินน่ะเราเดินฝั่งทางนี้ริมทางนี้
ครับ
เออ กกอกกกตูมจะอยู่อยู่ริมทางนู้น บนหลังมันเราไม่ได้ขึ้นนะนี่ถ้าเขาขึ้นลงบนหลังภูหลวงเจ้าจะเดินยังไง
อืม
เจ้าจะไหวไหมนี่เราไม่ได้ขึ้นบนหลังนะ
แล้วมันเป็นทางเดินแบบนี้ไหม
เออทางเดินแบบนี้
ทางเดินเหมือนกัน
เดินแบบนี้ไปถึงบ้านกกอกกกตูมเลยนะ
อืม ครับอืม
จะเดินไปตามเขาแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆค่ำก็ถึง
ตามเขาอย่างนี้เลย ทำก็ถึง
อืมไปไหมล่ะ ไม่ตอบเลย
ถ้าคนรู้ทางนะคนรู้ทางจะรู้นะ จำทางได้รู้ทางนะ แต่ผมก็ตาม คนที่ชำนาญทาง พี่เต่ารอเต่าพี่เต่ายังไม่มาเลย
รอเต่าเนาะ
รอพี่เต่าก่อน
อ่ะรอเต่าทองก่อน โอ้หนักเอาการอยู่เหมือนกันเนาะเรือ
เออหนัก
อืม
นี่เป็นโดงไม้ไผ่ผานะครับผม ไม้ไผ่ อันนี้ทางเหวลง
ก็ ใกล้อยู่ ประมาณอีกสองร้อยเมตรมั้งเนาะ
สองร้อยเมตร
พี่ยอดบอกว่าสิบ สิบกิโล
ตั้งแต่เราขึ้นมานะ
แต่เราขึ้นมา
น่าจะถึงนะ
น่าจะถึงบ่
ครับ แต่เราขึ้นมาเนี่ยขึ้น ก็ เดินทางกันต่อไปนะครับผมก็ใกล้ๆถึงแล้วครับผม นะ เอฟ ซี ทุกท่านครับได้ชมบรรยากาศการเดิน ขึ้นภู ขึ้นภูแล้วมี ถ้ำ ภูแล้วมีถ้ำนะ แล้วมี อาจารย์ก็มาทำปฏิบัติธรรมหรือ <coughs> จำศีลนะอยู่ที่บริเวณถ้ำ นะครับ <coughs>